หนูอายุ 26 ปีนะคะ คบกับแฟนมา 7 ปี ปัจจุบันเราเลิกกันค่ะ หนูเป็นคนบอกเลิกเอง แต่หลังจากเหตุการณ์ที่เลิกกันเนี่ยชีวิตหนูเปลี่ยนไปนะคะ หนูอยากรู้ว่าการที่หนูเลิกคบกับแฟน แล้วเศร้าเครียด หนูคิดถึงเขา แต่หนูไม่สามารถกลับไปคบกับเขาได้อีก เมื่อรักพังมันจะทำให้หนูเป็นโรคซึมเศร้าได้ด้วยเหรอคะคุณหมอ ตอนแรกก็คิดว่าเศร้าทั่วไป แต่พอหนูเริ่มทำร้ายตัวเอง หนูรู้สึกดีกับที่ได้ทำร้ายตัวเองนะคะ หนูเริ่มไม่มั่นใจในตัวเองแล้วว่าเราเศร้าหรือซึมเศร้า ตอนนี้หนูหาหมอแล้วทานยาค่ะ แต่หนูอยากรู้ด้วยว่านอกจากทานยาแล้วหนูทำอะไรได้อีกบ้างคะ เพื่อให้ออกจากโลกที่แสนซึมเศร้าแบบนี้ค่ะ
มีคนหลายคนที่เลิกกับแฟนทั้งอาจจะเป็นฝ่ายบอกเลิกเองหรือว่าแฟนบอกเลิก
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
นะครับแต่ไม่ได้เป็นโรคซึมเศร้า
อืม
มีบางคนที่ไม่ได้มีแฟนแต่ว่าอยู่ดีๆก็เป็นโรคซึมเศร้าเองนะครับคนนี้อาจจะเป็นสองเรื่องที่ไม่เกี่ยวข้องกันแต่พอซึมเศร้าปุ๊บเนี่ย
อื ม อืม
เราเหมือนใส่แว่นสีดำเรามองอะไรก็มองในเชิงลบตลอด
ค่ะ ค่ะ
มืด
แล้วบางทีเราก็จับแพะไปชนแกะก็คือจับเอาภาวะที่ว่าเราซึมเศร้าเนี่ยเกิดจากว่าเราไปคิดว่าเกิดจากการที่เราเลิกกับเขา
ช่วงเลิกกับเขา ค่ะ
นะครับแต่ว่าอย่างน้อยสิ่งที่เห็น ก็คือซึมเศร้าแล้วคิดในทางลบอาจจะเกิดขึ้นจากการโทษตัวเอง
ๆครับ
คือโทษว่าเป็นความผิดของฉันฉันไม่น่าบอกเลิกกับเขาเลยแล้วก็อาจจะจากจิตใต้สำนึกก็คือทำร้ายตัวเองเพื่อทำโทษ
ค่ะ
ครับ
นะครับพอทำรู้สึกว่า มันได้รับการ ลงโทษมันรู้สึกสะใจคนนี้ได้ยาแล้วผมไม่แน่ใจว่ายาปริมาณยาเนี่ยคือขนาดเหมาะสมหรือเปล่าเพราะว่าอาจจะให้ยาถูกแล้วเป็นยาแก้โรคซึมเศร้า
ค่ะ
ครับ
แต่ขนาดยาไม่เพียงพอ
อืม
หรืออาจจะ ยาออกฤทธิ์ต่อเรื่องสารเคมีแต่เขามีอะไรที่มันอยู่ในจิตใต้สำนึกซึ่งจำเป็นจะต้องได้รับการบำบัด
ครับ
นะอาจจะเป็นการบำบัดแบบจิตวิเคราะห์หรือเป็นการบำบัดเรื่องของสะกดจิตบำบัด
ครับ
ก็เข้าไปล้างใจ
ค่ะ
mental detox ล้างไอ้ส่วนที่มันเก็บไว้อยู่ในจิตใต้สำนึกที่เราเก็บเอาไว้ฮะจะได้แบบ
อืม
เรื่องของซึมเศร้าก็จะได้ดีขึ้นแล้วก็จะได้ไม่ต้องทำร้ายตัวเอง
มันมีพฤติกรรมในชีวิตที่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ไหมครับอย่างไรครับคุณหมอ
แน่นอนครับผมจะพูดกับคนไข้เสมอว่าอันนี้เขาเรียกว่าสิ่งแวดล้อมบำบัด
ค่ะ
ครับ
ภาษาอังกฤษเรียกว่า environmental manipulation ก็คือการปรับเปลี่ยนสิ่งแวดล้อมคือคนไข้ที่เป็นโรคซึมเศร้าเนี่ยคุณไม่ควรเก็บตัวคุณ
ครับ
ค่ะ
ไม่ควรอยู่ในห้องที่แบบมีแต่แสงสลัวสลัวหรือว่า
อืม
บรรยากาศอึมครึมมันจะยิ่งทำให้เราเนี่ยไปจมจ่อมอยู่กับเรื่องทางลบคุณควรจะไปอยู่กับต้นไม้อยู่กับสายลมแสงแดดอยู่กับสิ่งที่เป็นสีสัน
อืม
อยู่กับเสียงดนตรีที่มันเป็นความบันเทิง
พลังงานดีๆนะคะ
อ่า
ใช่ใช่ทำอยู่กับเพื่อนดีๆที่ทำให้พูดเรื่องดีๆที่ทำให้เรารู้สึกอบอุ่นแล้วมีความชื่นใจ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
นะครับแล้วก็อย่าโทษตัวเองว่าเป็นเพราะฉันบอกเลิกกับเขาทำให้ฉันเป็นอย่างนี้นี่คือคำสาปที่คุณให้กับตัวเอง
ทีนี้หลายๆคนสงสัยว่าเอ๊ะ เราจะสังเกตตัวเองได้ไหมว่าเอ้ยอาการแบบนี้นะมันเข้าข่ายว่าใกล้จะซึมเศร้าแล้วนะหรือว่าเป็นโรคซึมเศร้าอะค่ะ
ครับ นะฮะ คนที่ซึมเศร้านะฮะคือโอเคตอนนี้หลายคนจะแยกว่าเอ๊ะตกลงฉันแค่ซึมเศร้าเฉยๆหรือฉันเป็นโรคซึมเศร้าแล้ว
ค่ะ
โรคซึมเศร้าเนี่ยมันจะต้องเป็นนานเกิน2อาทิตย์โรคซึมเศร้าจะต้องรู้สึกว่าไม่สดชื่นไม่เบิกบานหดหู่เศร้าหมอง
อืม
นะครับคิดอะไรก็มองไม่เห็นความหวังในชีวิตหมดหวัง
ค่ะ
นะรู้สึกว่าตัวเองไม่มีคุณค่ารู้สึกว่าตัวเองเนี่ยไม่ควรมีชีวิตอยู่ต่อไปนะครับแล้วก็อะไรสิ่งที่เคยทำแล้วมีความสุขสนุกสนานตอนนี้ทำแล้วมันก็ไม่สนุกแล้วอะนะครับแล้วก็เบื่อหน่ายเชื่องช้าในการทำกิจกรรมต่างๆ
อืม ค่ะ
จิตแพทย์เนี่ยจะมี criteria มีกฎเกณฑ์ในการวินิจฉัยว่าอาการแค่ไหนที่ถือว่าเป็นโรคซึมเศร้าซึ่งจะต้องได้รับการรักษาด้วยยา
ครับ
แยกกับคนบางคนที่อาจจะเป็นภาวะจิตตกอะจิตตกแบบเศร้าอะ
ค่ะ เจอเหตุการณ์ช็อก
เช่นสอบต กอกหักโดน
อืม
หนี้สินล้มละลายนะครับเจอข่าวร้ายเจอกับเรื่องสูญเสียทุกคนต้องเศร้าแต่ส่วนใหญ่เนี่ยมันจะฟื้นตัวภายในประมาณไม่เกิน1เดือน
ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วคุณยังต้องสามารถที่จะ ตอนที่เศร้าแบบจิตตกนะครับคุณยังต้องสามารถที่จะใช้ชีวิตได้ตามปกติ กินข้าวได้นอนหลับได้
ค่ะ
เข้าทำงานได้เข้าสังคมได้แต่ถ้าเมื่อไหร่มันเสียฟังก์ชันเสียหน้าที่ตรงนี้บกพร่องปุ๊บตรงนั้นอาจจะต้องใช้ยาช่วย
ค่ะ
รักคืออะไร